คุณเห็นชายคนนี้ไหม คุณเชื่อไหมว่าเขาไม่ใช่คนดี ทุกคนต่างก็เรียกเขาว่ามาเฟียลีโอ แล้วทำไมเขาถึงสนใจหันมาปฏิบัติธรรม ทั้งๆที่ศีลห้าข้อ เขาไม่เคยทำได้สักข้อ เขาเป็นคนที่รวย หน้าตาดี มีชื่อเสียงเรื่องเงินทองที่มากมาย แล้วก็มี มีแมวครับ และแน่นอนว่าเขาเป็นคนรักสัตว์ ใช่ครับ คนรักสัตว์ หน้าตาก็ดีชีวิตก็รวย คนอะไรจะ perfect ขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่เคยปล้นใครขโมยใครเลยนะครับ
ท่านครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับท่าน พร้อมปล้นตู้ เอ ที เอ็ม ที่หนึ่งแล้วนะครับ
ลงมือได้เลย ส่วนแบ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วทั้งหมด ยี่สิบ ตู้นี่ วันนี้เอากี่ตู้แล้วครับท่าน
ได้เท่าไหนเท่านั้น อืม ตามนี้
ใช่ครับ เขาไม่เคยขโมยหรือปล้นใคร มั้งนะ แต่เชื่อผมเถอะ หน้าตาอย่างเนี้ย รักเดียวใจเดียวแน่นอน
ท่านครับ น้องกิ๊กทักมาครับ
พี่ลีโอค่ะเย็นนี้มาดูผีเสื้อที่ห้องหนูไหมคะ
ท่านครับ น้องกุ๊กทักมาครับ
พี่ลีโอคะวันนี้แม่หนูไม่อยู่ พาหนูไปเที่ยวได้ไหมคะ
ท่านครับ น้องกั๊กทักมาครับ
อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเตียงยังว่างอยากมีคุณ
ปิดเครื่องเลย
แล้วที่เหลืออีกสิบคนแล้วครับ
ช่างแม่งมัน
เดี๋ยวผม
ก็เนาะ คนหน้าตาดีก็อย่างนี้แหละ ผมเลยอิจฉาจริงๆเลย แต่ผมบอกแล้วนะ คนมีฐานะขนาดนี้เนี่ย ไม่มีทางจะโกหกคนอื่นได้ลงคอหรอก
ท่านครับ ท่านประธานเต่าโทรมาครับ
ฮัลโหลครับท่าน
เฮ้ย เงินที่ไอให้ยูยืมไปยูยังไม่ได้คืนไอเลยนะ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวผมคืนพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะ
ครับครับ ผมจะทำตามสัญญาครับ ผมขอเวลาอีกแค่ไม่นาน
ถ้าพรุ่งนี้ยูไม่คืนไอ ไอจะขี้ยูให้แหลก
ครับ โอเคครับ
ท่านมีเงินคืนแล้วเหรอครับ
มันก็มีตั้งนานแล้วแต่ไม่อยากคืน
อ๋อครับผม จอดตรงนี้นะครับ
แวะปั๊มข้างหน้า
ทำอะไรครับ
เข้าห้องน้ำ
ทำอะไรครับ
เข้าห้องน้ำ
นี่ผมเดาผิดหมดสี่ข้อเหรอ
เป็นวัยรุ่น ทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
ไปดาวอังคารครับ
ใช่ครับ เขาไม่เคยทำตามศีลห้าสักข้อเลย ต่อให้เขาจะหน้าตาหล่อ รวย มีฐานะ เขาก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข ลูกน้องมือขวาของเขาจึงแนะนำให้เขาไปพบท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าไฮเนเกน ใช่ครับ ไฮเนเกน โดยพระอาจารย์ไฮเนเกนนั้นมีหน้าตาคล้ายมือขวาของท่านลีโอเป็นอย่างมาก โดยความสามารถของท่านไฮเนเกนนั้น คือสามารถล่วงรู้จิตของคนที่เข้ามาใกล้ท่านได้
เจ้ามีปัญหาอะไรเหรอ
ผมมีพร้อมทุกอย่างแต่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามีความสุขทุกที ท่านบอกได้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร
เจ้าเครียดแต่ว่าเจ้ามีพร้อมทุกอย่างใช่ไหม เจ้ามีทั้งผู้หญิง มีทั้งอำนาจ มีทั้งเงิน แต่รู้ไหมเจ้าขาดอะไรไป เจ้าไม่รักษาศีลยังไงล่ะ เจ้าบอกข้าได้ไหมว่า เจ้าน่ะ ทำศีลข้อใดได้มั่ง
ทำไม่ได้สักข้อเลยครับ
ข่าวว่าเนี่ย ช่วยช่วยเจ้ามันไม่มีทางทำได้หรอก ข้ามีวิธีหนึ่งที่ทำให้เจ้ารอดพ้นจาก ความเครียดครั้งนี้ เจ้ารู้ไหมยังไง เจ้ารู้ไหม
Nope.
ข้ามีอย่างหนึ่งจะให้เจ้า ข้าอยากจะมอบตำแหน่งนี้ให้เจ้า และเจ้าต้องรักษาศีลให้ดี มันจะทำให้เจ้านั้นรอดพ้นจากความเครียดที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้ เจ้าสนใจไหม
ครับ ผมจะรับครับ
ข้าจะมอบตำแหน่งนี้ให้เจ้า เพราะว่าในช่วงหน้า ข้าจะต้องออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เจ้าจะมีความสุข เมื่ออยู่ที่นี่ สักระยะหนึ่ง
หลังจากวันนั้น ท่านลีโอ ก็ได้ขายกิจการปล้น เอ ที เอ็ม ให้กับคนอื่นและมานั่งปฏิบัติธรรมในสำนักของท่านไฮเนเกนอย่างจริงจัง แต่ผมยังไม่ได้บอกคุณเลยนะว่าเรื่องมันจบแค่นี้ สวัสดีครับลุงไฮเนเก้น
ไงนะ
ผมเป็นไงลุง
อ๋อหลานเองเหรอ ต้องขอบใจหลานมากเลยนะที่ทำให้ ลุงมีวันนี้ ถ้าลุงไม่ได้หลานเนี่ยลุงคงไม่ได้ไปเป็น หัวหน้ามาเฟียขนาดนี้หรอก ใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับลุง
แล้วเจอกัน
เป็นอะไรไม่เฟี้ยวตาย